ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะทางกรมชลประทานก็ได้มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยเช่นกันนะคะไปกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะทางกรมชลประทานค่ะได้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นประตูระบายน้ำบ้านท่าสองคอนจังหวัดมหาสารคามหวังเป็นแหล่งน้ำแก้แล้งค่ะ ที่โรงแรมตะกศิลาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนางดัชนีเฉยเพชรผู้เชี่ยวชาญด้านที่ปรึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมสำนักบริหารโครงการกรมชลประทานพร้อมด้วยนายชลศักดิ์สุขีผู้อำนวยการโครงการชลประทานมหาสารคามร่วมการประชุมปฐมนิเทศโครงการประตูระบายน้ำบ้านท่าสองคอนภายใต้โครงการศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอาคารบังคับน้ำในลำน้ำชีค่ะชี้แจงขั้นตอนการศึกษาความเหมาะสมการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและรูปแบบการพัฒนาโครงการในเบื้องต้นพร้อมรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ค่ะเพื่อขับเคลื่อนงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
โครงการประตูระบายน้ำบ้านท่าสองคอนนะคะในเบื้องต้นมีที่ตั้งอยู่ที่บริเวณช่องลัดในลำน้ำชีในเขตบ้านท่าสองคอนตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กควบคุมด้วยบานระบายเหล็กโค้งบานประตูมีขนาดความกว้างช่องละ สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตรสูง เก้าจุดห้าศูนย์ เมตรจำนวน หก ช่องพร้อมทำนบดินปิดกั้นลำน้ำชีเดิมชนิดดินถมแกนดินเหนียวความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรสามารถกักเก็บน้ำได้ประมาณ สามสิบสองจุดศูนย์แปด ล้านลูกบาศก์เมตรมีพื้นที่รับประโยชน์ครอบคลุม สาม อำเภอได้แก่อำเภอเมืองกันทรวิชัยและโกสุมพิสัยเมื่อดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จตามแผนงานโครงการคาดว่าจะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการเกษตรการอุปโภคบริโภคการประมงการปศุสัตว์รักษาระบบนิเวศและสนับสนุนกิจกรรมการใช้น้ำอื่นๆซึ่งจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ